ความสามัคคีของพี่น้องเราได้พิสูจน์มาแล้วในอดีต วันนี้เรามีผืนแผ่นดินนี้ที่พวกเราภูมิใจที่พวกเราได้อยู่อาศัย พวกเราพร้อมหรือยังที่จะรักษาปกป้องผืนแผ่นดินผืนนี้เหมือนพี่น้องบางระจันที่เคยทำมาในอดีต
ไปแล้วครับลูกนี้หมายเลข89เข้าไปทางด้านสายสุดครับเปลี่ยนแกนครับต้องเล่นแล้วครับช่วงท้ายไปเกมแล้วครับต้องเล่นแล้ว
คู่เปิดสนามนะครับ ฟุตบอลกระชับมิตรครับณสนามอบตอินบุรี โรงเรียนนาคประดิษฐ์ปะทะกับโรงเรียนปราสาทวิทยา นะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิวนำท่านผู้ชมไปที่สนามฟุตบอลองค์การบริหารส่วนตำบลอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ไปชมบรรยากาศกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลพัฒนาฝีเท้าเยาวชนในรุ่น 10 ปีและรุ่น 12 ปี รุ่น 10 ปีโรงเรียนปราสาทวิทยาชุดสีเหลืองเจอกับบ้านคลอง10 FC ชุดสีบานเย็น และรุ่น 12 ปีโรงเรียนปราสาทวิทยาชุดสีแดงเจอกับนาคประดิษฐ์อะคาเดมี่ชุดสีบานเย็น จบเกมการแข่งขันทั้งสองรุ่นเราไปรับชมตัวแทนของน้องๆ โรงเรียนปราสาทวิทยากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าอย่างไรบ้างที่ได้รับโอกาสเข้ามาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ ไปรับชมกันครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะรู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้ค่ะ เป้าหมายที่ตัวเองวางไว้คือ อยากเตะบอลแล้วก็อยากติดทีมชาติค่ะ
ใช่ค่ะ คือแบบว่า หนูอยากเล่นบอลแบบว่าให้ได้เหมือนคริสเตียโน่เมสซี่หนูอยากเล่นบอลแบบว่าเก่งๆแล้วก็อยากให้เป็นเหมือนคริสเตียโน่แล้วก็เมสซี่ค่ะ ประทับใจค่ะ แล้วก็รู้สึกมีโอกาสในวันนี้ที่ได้มาแข่งกับน้องๆรุ่นพี่รุ่นเดียวกันค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้รับลูกฟุตบอลจากพวกพี่ๆที่นำลูกฟุตบอลมาให้พวกหนูและน้องๆค่ะ พวกหนูที่ได้รับลูกฟุตบอลหนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี จะตั้งใจเตะบอล ค่ะ
เมสซี่แล้วหนูอ่ะ
โน่ค่ะ
อ่า